อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผม <laughs> จะมาเฉลยนะฮะบอกว่าไม่ได้เฉลยสิเขาเรียกว่าอะไรวะเปิดโปงแล้วกันเปิดโปง <laughs> กับโต๊ะคอมของสตีฟล็อกแปดนะครับถ้ามีคนหลายคนถามกันมาเยอะเหลือเกินว่าทำไมเสียงคีย์บอร์ดพี่สตีฟดังจังเวลา cast เกมโหเสียงดังมากเข้าหูรำคาญมากบางคนก็บอกว่ารำคาญบางคนก็บอกว่าชอบฟังไอคนชอบฟังเนี่ยจะประมาณว่าซาดิสครับบางคนเนี่ยคีย์บอร์ดที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นคีย์บอร์ดเนี่ยนะฮะชัดเจนครับผม Razer นะครับ Black Widow Chroma นะครับเป็นเนี่ยฮะเป็น Mechanical Keyboard นะครับมันก็จะเป็นสวิตช์ สองจังหวะนะครับก็คือสวิตช์ประเภทของสีฟ้านะครับแต่แต่ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะครับเป็นคีย์บอร์ด นะฮะเสียงก็จะประมาณนี้แต่ที่สำคัญเลยแต่ที่สำคัญเลยทำไมเสียงมาถึงเข้าเข้าไปในคลิปนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูแล้วกันว่าทำไมเสียงมาถึงเข้าไปในคลิปแบบเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะครับผมก็คือเดี๋ยว ไฟอ่ะนี่คือคีย์บอร์ด นี่คือคีย์บอร์ดและนี่คือ ไมโครโฟน แล้วคุณคุณผู้ชมคิดดูครับเนี่ยฮะไมค์ตรงนี้คีย์บอร์ด อยู่ตรงนี้ครับ กดมันจะไม่ได้ยินได้ยังไงฮะคุณผู้ชมครับดูครับโอ้โห เนี่ยฮะ